สุขสวัสดิ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นครนายก ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งสุเทพภูมิวาท ท่านผอ.กกต.จังหวัด ทุกท่านที่ได้กรุณา มาร่วมสังเกตการณ์ ในการ สัมมนาจร ของพวกเราในครั้งนี้ ท่านวิทยากร แล้วก็พี่ๆน้องๆกกต.ที่เคารพรักทุกท่าน ผมขอ ขอบคุณเป็นเรื่องแรก ที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลา 5 วันในชีวิตมีความหมายครับ แล้วก็ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศ การใช้เวลา 5 วันในชีวิตที่มีความหมาย และเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศผมย้ำเป็นครั้งที่2ทำยังไงถึงจะได้เกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน หนทางนี้สูงสุด ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าที่ได้กรุณา มาต้อนรับแทนท่านผู้ว่าในเช้าวันนี้ ท่านอำนวยพรเป็นสุดท้ายว่า หวังว่าการอบรมนี้ คงจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งหวังไว้ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะอวยพรเมื่อสักครู่ ท่านได้กรุณาชวนพวกเราไปชิมมะยงชิด ด้วยเพราะว่าท่านจะเตรียมไว้ตั้งแต่วันที่ 24 และเป็นมะยงชิด ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า first crop คือออกผลครั้งแรกในปีนี้ ซึ่งก็คงจะเป็น ผลที่สวยงาม สีสวย อร่อยเหมือนกับทุกปี แต่เผอิญเป็นปัญหาของท่านนะ อบรมมา5 ครั้งที่ผ่านมา4 ครั้งที่ผ่านมา ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าทุกครั้งที่ได้กรุณามาต้อนรับพวกเรา ท่านก็กรุณาชี้ว่าจังหวัดนี้ต้องไปตรงนั้นตรงนี้เพราะไหนๆมาแล้วก็ให้ได้ประโยชน์ด้วย ปรากฏว่า ความใจร้ายของท่านวิทยากร ไม่เปิดโอกาสเลยครับ เพราะฉะนั้น ท่านจะไปชิมมะยงชิดของท่านรองผู้ว่าครั้งนี้ได้ก็ต้อง วันที่ 26 27 ไปแล้วนะครับ ไม่ทราบจะวายหรือยังนะครับ ถึงวันที่ 5 เพราะฉะนั้นท่านสบายครับ วันมาปิด ผมสัญญาว่า จะไม่ยาวนานจนถึงมืดดึกดื่นครับ ก็จะมีเวลาที่จะ ไปสัมผัสมะยงชิด First Crop ได้แน่นอน พี่ๆน้องๆครับ ถ้า ท่านสังเกต วันนี้ผมมาเปิด ผมจะไม่เหมือนออกแต่ท่านไม่สังเกตเพราะว่าท่านเพิ่งมาครั้งแรก หลายท่านที่ อยู่ในการสัมมนาที่ผ่านมา ท่านจะมีความรู้สึกว่าวันนี้ผมมาด้วยความ สดชื่นกว่าทุกครั้ง เพราะวันนี้ ผมเรียนกับท่านผอ.ชนาทิพย์ว่า เอ๊ะวันนี้ไม่ต้องผมมาก็ได้แล้ว เพราะผมมั่นใจว่า 2,000 กว่าชีวิตของกกต.วันนี้ ที่ผมทำ teleconference ก็ดี ผมกราบเรียนผ่านไปทางแม่ทัพหลักของกกต.คือท่านผอ.กกต.จังหวัดทุกท่าน ท่านผู้บริหารทุกท่านเห็นตรงกันหมดแล้ว ว่า วันนี้กกต.ต้องเคลื่อนอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เตรียมการ รอฟัง ทิศทางลมว่าการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรสถาบันทางการเมืองจะเป็นยังไงบ้าง เราเดินหน้าไปไกลแล้วครับ ไม่เหมือนจากครั้งแรกที่ผมมายืนที่นี่แล้วก็อบรมรุ่นแรก วันนั้น เรายังไม่มั่นใจนะครับว่า เราจะเดินไปแบบนี้ มันจะถูกทิศถูกทางหรือไม่ และจะเป็นประโยชน์กับพวกเราหรือไม่ขนาดไหน ผมเลยขออนุญาต สบายๆกับทุกท่าน แล้วก็โดยขออนุญาตทวนกันเล็กน้อย ว่าทำไมเราถึงจะต้องขอเวลาท่าน5 วันของชีวิตของท่านวันนี้ หลังจากวันที่ 22 ที่จบแล้ว ได้ลงไปอยู่ตามจังหวัดแล้ว เรายังสามารถ ที่จะทำให้ เลือดเนื้อเชื้อไขพี่น้องกกต.ของเราเอง 2,000 กว่าชีวิตวันนี้ ได้รับทราบ ถึงกระบวนการสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยร่วมกัน หลายท่านบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะ ที่กกต.ของเราเป็น learning organization เราใช้วิทยากรของเราเองทำ knowledge management แล้วเราก็เดินหน้าอบรมกันเองให้ความรู้ด้วยกัน สำหรับผมนี่มีคุณค่าสูงสุดครับ เพราะวันนี้เราพูดเรื่องวิถีประชาธิปไตยเราพูดเรื่องพลเมืองดี แต่คราวต่อไปไม่ใช่ครับ ใกล้ๆนี้ที่ผมกล่าวเรียนไปสักครู่ เดี๋ยวรัฐธรรมนูญจะออก เดี๋ยวการเลือกตั้งจะมา ถ้าเรามีกลไกที่เริ่มแข็งแรงรู้เท่าเทียมกันทั้งองค์กร เป็น learning organization ที่ผมกล่าวเรียน เราจะเคลื่อนไปด้วยกันทั้งหมดครับ ใครถามหามากกต.เรื่องประชาธิปไตยเรื่องการเลือกตั้ง ท่านผู้ว่าบอกว่าช่วยอบรมทั้งที เราจะมีวิทยากรช่วยท่าน จะมีวิทยากรช่วยโรงเรียนช่วยราชทัณฑ์ช่วยทหารเกณฑ์ที่กำลังจะปลดประจำการพร้อมกันทันทีทั่วประเทศ ทราบจากท่านชนาธิปก่อนหน้าที่เข้าห้องประชุมนี้ว่า ตอนนี้ด้วยความเห็นที่ตรงกันของท่านผู้ผอ.จังหวัดทุกจังหวัดที่ได้กรุณาไปประชุมร่วมกัน และก็วางทิศทางร่วมกับท่านผู้ตรวจ เนื่องจากเรามี สนธิสัญญาร่วมกันกับ กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับอัยการสูงสุด หลายอัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดตั้งศูนย์ประชาธิปไตยประจำตำบล ที่กำลังดำเนินการกันอยู่ เราต้องเดินหน้า ไปได้ ด้วยความมั่นใจ พี่น้องครับ เราได้105แล้ว คำขอต่อมาไม่ใช่ผมนะครับ ด้วยความอายที่ผมมีต่อท่านชนาธิปที่เถียงกัน ผมก็ดูว่าท่านจะทำไงต่อ วันนี้ ท่านมาบอกผมต่อว่า เราน่าจะมีครบทุกจังหวัดและจังหวัดเป็นทีมได้ ทีมกี่คนครับสัก 3-4 คน ผมก็หันไปหาท่านสุเทพว่าเราพอจะปรับงบประมาณกันได้ไหมครับท่านสุเทพบอกว่าไม่เป็นปัญหา เรายังพอมีงบประมาณเหลืออยู่ แต่ขอ ให้เป็นวิทยากรคุณภาพแบบเดิม คำถามตามมาครับว่า จะไปหาวิทยากรคุณภาพที่ไหนอีกล่ะในเมื่อรอบแรกก็เฟ้นกันมาแล้วจากจังหวัดต่างๆ หนีไม่พ้นครับผมก็ต้องไปหาแม่ทัพหลักทุกท่าน 77 ท่าน ก็ต้องขอท่านนะครับว่า ท่านกรุณาส่งนะครับ วันนี้พี่น้องทำงานด้านสืบสวนสอบสวน ทำงานด้านภาคการเมือง ทำงานในเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง เป็นบทบาทชนิดครับ เป็นสมองชนิด เรามาทำเรื่องตรงกลาง คือเรื่องของการส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยร่วมกันสักที ไม่ผิดหวังนะครับ เราจะเดินหน้าอีก5 ครั้งตามที่ท่านสุเทพกล่าวสักครู่นะครับ และเมื่อครบ5 ครั้งนี้ เราก็จะครบตามเป้าภายในสิ้นเดือนเมษายน เราจะมีวิทยากรกระบวนการ การมีส่วนร่วม ร่วมกันครับทั้งสิ้น ประมาณ 450 คน ตอนนี้นะครับ เรามั่นใจแล้วครับว่าเราจะสามารถขยายฐานขยายผล ออกไปได้ทุกจังหวัดทำงานกันเป็นทีม ไม่ต้องหยิบยืมตัวกัน แต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะทิ้งซึ่งกันและกันนะครับ เรายังเชื่อม อยู่ด้วยกัน โดยมีการปรับเปลี่ยน บทบาทของ ศูนย์ส่งเสริม จากเดิมทำงานอาจจะดูซ้ำซ้อนเล็กๆกับท่านผอ.กกต.จังหวัด แต่ต่อไปศูนย์ส่งเสริมจะเปลี่ยนบทบาทใหม่ มาทำหน้าที่เป็นฝ่ายเสนาธิการเป็นฝ่ายวิชาการ คอยประสานงานช่วยผอ.กกต.จังหวัดทั้ง7แห่งจังหวัดนะครับ ผมเล่าให้ฟังมาทั้งหมดนี้เพื่อให้ท่านเห็นว่า วันนี้ผมมาด้วยความสบายใจมาด้วยความขอบพระคุณทุกท่าน ที่ท่านได้กรุณายอมเสียสละเวลา มาร่วมเป็นวิทยากรกระบวนการ ท่านมั่นใจได้แล้วครับว่าการเป็นวิทยากรกระบวนการนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียเปล่า แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ติดตัวพวกเราไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้เป็นกกต.ที่ทำหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิ หรือในขณะที่เราจะต้องออกไป ทำงานในเรื่องอื่นก็ตามในชีวิต ผมอยากจะฝากท่านการสุดท้าย ด้วยถ้อยคำที่เขียนไว้ ใน คำกล่าวที่เขาเตรียมไว้ผมนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วด้วยความเคารพนะครับ ผมไม่ค่อยอ่านคำกล่าว ผมจะใช้อ่านในคำทักทายตอนต้น และสุดท้ายผมก็จะบรรท้าย โดยบอกว่าบัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วตามที่เขาเขียน เพราะส่วนใหญ่เวลาเขียนคำกล่าวให้กล่าวเปิดงานทั้งหลายก็จะเป็นไปตามสูตรสำเร็จ แต่พอ มาได้เห็นคำกล่าว ที่เขียนไว้ให้นี้ ผมอดที่จะขออนุญาตชื่นชมแล้วก็ใช้คำกล่าวไม่ได้ พี่น้องฟังผมนิดเดียวครับ เพราะวัตถุประสงค์ที่เขียนให้ผมกล่าวนี้ก็บอกว่า ต้องการเห็น ประชาชนมีคุณลักษณะเป็นพลเมือง ไม่ได้เป็นพลเมือง แต่ชื่อว่าพลเมือง แต่เป็นพลเมืองที่มีความเข้าใจว่า พลเมืองมาจากคำว่าพละ บวกเมือง พลเมือง มาจากคำว่าพละบวกเมืองหมายความว่า แม้จะอยู่ในการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบผู้แทน แต่ก็ยังเป็นการปกครองโดยประชาชน ไม่ใช่เป็นการปกครองโดยผู้แทนหรือปกครองโดยนักการเมือง เพราะประชาชนที่เป็นพลเมือง ที่เป็นพละบวกเมือง จะเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้การครอบงำหรือการกะเกณฑ์ใดๆของใคร เมื่อเกิดเป็นสังคมพลเมืองขึ้นมาแล้ว สังคมจะเข้มแข็งขึ้น การถ่วงดุลอำนาจ กับทุกฝ่ายทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจ การเมืองประชาชนจะแข็งแรงขึ้น ประชาชนจะมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมศีลธรรม ประชาชนจะช่วยกันแก้ไขปัญหา ใครอยู่ชุมชนใด ใครอยู่ภาคส่วนไหน ก็จะช่วยกันแก้ปัญหาของตัวเอง ไม่ต้องรอผู้แทน ไม่ต้องรอฝ่ายปกครอง การเมืองที่เคยอยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์ จะค่อยๆ หมดสิ้นไป นี่คือสังคม ของคนที่เข้าใจว่าพละบวกเมือง คือกำลังของเมือง ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษ ที่เขาแยกคำว่า people ออกจาก citizen ผมขออนุญาต ฝากพลเมืองฝากการเตรียมการเพื่อสร้างพลเมืองในช่วงเวลานี้ของกกต.ไว้กับท่านที่เคารพทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ใน5วันนี้ คงจะเป็น5วันที่ ท่านมีความรู้สึกคุ้มค่ากับชีวิต ผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งกับท่านผอ.กกต.จังหวัดทุกท่านที่ท่านได้กรุณาให้เวลาอย่างจริงจังในเรื่องนี้ ขอบคุณท่าน วิทยากรที่เคารพรักทุกท่าน ท่านคือผู้ที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง ที่ทำให้งานเดินหน้ามาถึงวันนี้ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านได้กรุณาให้เวลาทุกครั้งที่เรามาที่นี่ เราจะได้ทำงานร่วมกันครับ กกต.ทำงานเองไม่ได้ กกต.ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย วันนี้ คงจะไม่มีอะไรที่ถึงพร้อมไปยิ่งกว่านี้แล้ว บัดนี้จึงเป็นเวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมวิทยากรกระบวนการหลักสูตรพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยของเราณบัดนี้
ขอกราบขอบคุณดร.ประวิช รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้ง ท่านเป็นผู้นำที่ชาวสกต.ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับและท่านมีดำริให้ตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลครบทุกอำเภอเปรียบเสมือนโรงเรียนประชาธิปไตยประจำอำเภอนะครับให้ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันฝึกปฏิบัติจริงร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนร่วมกันปฏิบัติร่วมกันประเมินผลและร่วมกันรับผลประโยชน์ดอกผลของประชาธิปไตยให้เบ่งบานนะครับให้มีพลเมืองที่คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นรู้เท่าทันนักการเมืองนะครับมีวิจารณญาณในการเลือกตั้งเลือกคนดีมีคุณภาพมีฝีมือเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะครับการเริ่มต้นที่ดีเท่ากับเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งตอนนี้เรามาถูกทางแล้วต้องพวกเราขอตบมือขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ และมานครนายกคราวใดนะครับได้รับความกรุณาอย่างดียิ่งจากท่านพ่อเมือง แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการนครนายกนะครับปรบมือขอบคุณท่านสุภวัฒน์สุขสวัสดิ์ครับท่านรองผู้ว่าจังหวัดนครนายกนะครับ ทุกท่านที่ช่วยกันอย่างดีขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณท่านผอจังหวัดทุกจังหวัดขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับเราจะร่วมมือ นะครับสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง กราบขอบคุณทุกท่านครับ